ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาปรารบกันทีงเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูกเพราะว่ามีคนหลายคนที่จะบอกว่าแต่งงานมาตั้ง20ปีบ้าง10ปีเสร็จบ้างหาลูกไม่ได้แล้วก็มีส่วนมาก มาขอร้องขอให้มีลูกอันนี้ตมายก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่เมื่อการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆแต่อตะมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลยเคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เ็มีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูกแล้วไม่สามารถจะให้ใครได้ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวังเพราท่านที่ไม่มีลูกกําลังจะมาขอให้มีลูกกับโปรดทราบว่าแตมาไน้เป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้เศ้าลูกนะเขาทํากันยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมมารเนือความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ในเพสากาลาวันแม่ชื่อเพราะเพสากาลา ไอ้กรลานี่มันอะไรขเขาแปลว่ายังไงก็ไม่ทราบไอ้วันในพระปา่าป่าหมายความนี้อยู่ในป่าทรงปราบพรโพธิราชชุมารให้เป็นเหตุสมบัเด็จพระบรมโลกเชจึนนงได้ทรงตัดเรื่องนี้เนะความตอนต้นมีอยู่ว่าท่านโพธิราชชุกมารความจริงคนนี้ทราบไปด้วยนะันปัาญาญ่าโยมพทธบริษัท <c oughs> และแต่เพื่อนพิสศษทธามนเนนที่กำลังรับฟังรว่าโพธิราชชูม,มาเนี่ยเป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อนและนิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาในชาตินี้ท่านเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ก็หวังจะสร้างประสัทอยู่เองให้มันสวยสุดงามตามความพอใจ จึงได้หาช่างมาออกแบบปราสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทําการก่อสร้าง <c oughs> ช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมากสร้างแล้วดูมนว่าปราสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่บพื้นดินไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจรรยร์ท่านโพธิราชจุกมายก,ก็มีความรู้สึกอยากจะทราบ ว่าถ้าประศาทหลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอศจรรย์มากก็ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างประสาทแบบนี้มากี่หลังแล้วเช่นนั้นจึงไปเรียกในช่างมาแล้วก็ถามว่าช่างประสาสประเภทนี้เธอทํามากี่หลังแล้วหรือว่าทําหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ นายช่างก็บอกว่าประสาทประเภทที่ทําให้เห็นว่าลอยในอากาศเพิ่งทําเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้เป็นเป็นหลังแรกท่านโพธิราชจ,จุกมายก็ชมเป็นการให้กําลังใจแล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> แล้วก็บอกว่าต่ประสาทหลังนี้แล้วเสร็จมอะไรก็บอกด้วยนะความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว ได้อยากจะฆ่าในช่างโดยมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลังฉะนั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ชาวโลกเห็นว่าปราสาทหรือบ้านของเรานี้เป็นสิ่งอัศจรรย์มากอันนี้แค่จเจ้าเดียวเด่นของตัว ก็คิดฆ่าเขาจงไม่คิดในใจว่าหนึ่งเราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดีประการที่สองรือว่าตัดมือตัดเท้าของเธอเสก็ดีเธอทําทไม่ได้ปริการที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดีรวงความว่าถ้าไม่ตายก็อย่าตัดแขนตัดขาหรือควักลูกตาถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทํางานไม่ได้ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านโพธิราชกุามารน,นี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกันรักใครชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวเขาเดียวกันจึงปรารบเรื่องนี้กับราชกุามารองนั้น <c oughs> ราชกุามารองคนั้นฟังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวทามขนาดนี้ ของดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกไม่หาที่สุดไม่ได้ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมากระซิบว่าวาบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอธรรมศาสตร์หลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยงังช่างก็กราบทูนให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านพระราชกุม,มารอง์นั้นก็บอกว่าที่หลังจําไว้นะถ้าโพธิราชกุม,มารมาถามว่าปราสาหลังนี้เสร็จแล้วอย่างเธอบอกว่ายัางไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตายนีย่บอกความเป็นมาที่โพธิราชกุม,มา,ารปรากกับพระองค์ทราบในช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิราชกุมมารมาถามก็กลับเปลียนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าค่ะส่วนใหญ่น่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสำคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จถ้าส่วนนี้เสร็จประสาทนี้จะเห็นเป็นมหัศจจรจันมากเขาจะเห็นรอยเด่นนาอากาศเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมาศจร,รย์เป็นนิมิตอัศจร,รย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นะอะ่าไปยังไงข้าพระเจ้ายังยังไม่กราบทูลก่อนในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทรงทราบเองว่าเป็นของมาศจร,รย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ต้นใช้ไม้มีความเบามากและก็ไม่มีแก่นเป็นไม้ที่แห้งสนิทขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามให้ด้วยพระเจ้าค่ะ เป็นอันว่าพระพทุททนโพธิราชก็หลงกลสั่งให้คนใช้ที่คนที่หาไม้แห้งสนิทมาแล้วก็เป็นไม้ที่มไม่มีแก่นมีความเบาสูงอเอามามอบให้กับนายช่างนายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลในทราบว่าพระสารหลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกันจงอย่ามาในที่นี้เพราะว่าข้าพระเจ้าจะต้องทําในห้องเงียบๆเ,เพราะเป็นสิ่งมาสาจาั์ละเอียดละออนม,มากถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาปราสาทจะไหวตัวความคิดเจริงเลือนผลจะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมาสาจาั์จรงิจรงๆ เจส่งคนที่จะเข้าออกได้ก็คอยเป็นพัญญาข้าพระเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหาร <c oughs> ท่านโพธิราชกุมารหลงกลก็ปฏิบัติตนตามนั้นนายช่างก็เข้าไปในทําห้องห้องหนึ่งเป็นห้องลับทำนกยนต์หมายว่านกนรียก็นกพยนต์หมายว่าทําเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณทั้งสิบคนพร้อมตทัพสมภาระพอควรเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งพัญญาว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมดนำเงินติดตัวไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไว้ได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใครในการขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไรเมื่อนางทำแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็เอาลูกกระพัญญาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนทรับสมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยนต์ ขึ้นขี่นกพยนต์ขับออกทางหน้าต่างบินไปไปมาผ่านในที่สุดในช่างคนนั้นก็ไปเป็นพระราชาในเมืองนั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อยคนที่มีปัญญา,ยาม,มากก็ม่าจะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆเ,เป็นอาว่จเจ้าหนะ้าที่เห็นในช่างหนีไปเรื่องนี้ก็หมดกันไปโฮที่ราชากุมารก็ฆ่าเขาไม่ได้ มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชภูมานำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับพัญญาคนนี้อาจจะมีพัญญาหลายคนก็ได้แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกสืบตระกูลจึงให้คนรบรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวทตากป่ามหาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวังถึงประตูกำแพงถึงประตูวังขอโทษจากประตูวังที่ประทับมาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้งแต่หน้าประตูเข้าไปเจ็ดบ้านะยรแล้วกันเวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายคอยองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาเดินบนพระขาวกับพระสงฆ์ถ้าเราจะไม่ได้ลูกคอยพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนพระขาวเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ่านโพธิราชทุกุมารก็รัตนาองค์สมเด็จไปจอมใจคอยเดินบนพระขาวสมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าก็ไม่เดินมองดูพระอานท์พระอนนนั้นเป็นพระที่ฉลาดมากแค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามองหน้าก็เข้าใจยิ่งได้ตรัสกับพระเจ้าโพธิราชทุกมุมารว่าคอยรื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาวท่านโพธิราชุกุมาลก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออกแล้วก็รัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าให้เสด็จไปสู่พระราชฐานเมื่อไปถึงน้ำมัสมัการแล้วนัทธวายอังคาดคืออาหารแกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วและบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนาท่านโพธิราชจุกมารยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทรงคารวะพระองค์สามวาระวาระแรกขณะที่อยู่ในคันมารดาก็ถวายวบังคมไหวพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยไม่กัน เวลาที่ท่านไหว้พระเจ้าในท้องนะใครจะมองเห็นแต่เข้าใจว่าโพธิราชชุม,มารอาจจะรลิกชาติได้สักหนึ่งชาติจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกก็นาบดกครั้งที่หนึ่งไหว้พระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้องและครั้งที่2เมื่อคราวเป็นรุ่นหลุมก็ถาวายธรรมสการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถวายนำ้ำประการเวลานี้ครั้งหนึ่งอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดองค์สมเด็จไปจอมไตรจึงไม่ทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพรเขาที่ข้าพระเจ้าผู้รับสมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าจึงได้มีพระพุทธติการตัดถามว่าพธิราชกุม,มารแต่ถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้อัตถาคดเดินขณะที่สั่งให้คนปูในคิดอะไร <c oughs> ให้โพธิราชจุกรมายก็ตัดตามความเป็นจริงว่าข้าพเจ้าคิดอย่างนี้ด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีบทแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกเสืบแตะกูล จึงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดีขอให้สมเด็จพระจินสีทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพระขาวถ้าหักว่าจะไม่ได้ลูกขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงไม่เดินบนพระเขาและผู้มีพระพเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่ว่าราชกุม,มาร เพราะเหตุนั้นแตถาคตจึงไม่เดินบนพระขาวท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธ,ธิการถ่ว่าพระราชโอมานการที่พระองค์จะไม่มีโลกคราวนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้ายทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อนเขายิ่งกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวรนทรงตรัสแต่ก็ทรงตรัสว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติว่าชาติไหนมีคณะบุคคลคณะหนึ่งไปฆ่าสัมผ่าและลงสัมผ่าไปในมหาสมุทร <c oughs> ท่านก็บอกว่าไม่ค่าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยร้ยนี่ต้องไม่ใชค่าแล้วอาจจะไปเที่ยวซ้ำเผากันเวลานั้นปรากฏมีมลมโหด้วนไอ้คำว่าลมโหด้วนนี่มันเป็นลมที่มีความแรงมากเกิดขึ้นในมหาสมุทรเรือต้ากำลังลมไม่ไหวขึ้นแรงจัดเลยก็ลมสซ้ำเผาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตายแต่อย่าลืมว่ามาหาสมุทรมันไม่เล็กหนีไปเท่าไรก็ตายเท่านั้นถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม,ไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัยแล้วสามีพญรยาสองคนสามีคนหนึ่งพญรยาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้นได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่น ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสขึ้นไปในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้กเกาะแห่งหนึ่งคนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยู่บนเกาะตาธมธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีตส์ก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารจังนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อหายมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีมมนมมี่ไม่รู้จะกินอะไรดีก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะน,นั้นเขาไม่มีคนไปถึงไอ้นกก็เลยไม่ค่อยก,กลัวคนคนเดินก็ไปใกล้นกก็ทำเฉยๆพราะไม,ม่เคยอันตรายจากคนเลยไม่รู้จักพญามาจุราช เธอทั้งสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิวกินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมดต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมดวันต่อมาหิวไม่ไไรู้ทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีกเมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมารเพราะเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัยวัยต้นคือไขไวัยกลางคือลูกนกวัยสุดท้ายคือพ่อนกแ,แม่นกฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้ในวัยชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูกแม่พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาเทพตระบริษัทเวลานี้โภชนาการและโภชนากรอนอะไรของเขาไม่ทราบคือว่าพวกที่แนะนําเรื่องการกินก็อะไรกัน ไอ้โภชนะโจชน,ะนังเนี่ยมันขี้เกียจึังนั้นก็เปลว่ากินที่เป็นภาษาแขกภาษาแขกแตมาไม่ค่อยจะอยากพูดเรียนเหมือนกันเพราะาเป็นคนไทยเราพูดกันภาษาไทยดีกว่าแล้วพวกที่กรรมาการการกินไม่จะแนะนําอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักอย่างนั้นดีไข่ดีล่อ,อก,กันจีปาทะ ตอนนี้แนะนําไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่นก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นนมเป็นสาวคงไม่มีลูกเพราะพระที่ราชุมารุณพุเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลูกเมื่อยังเป็นนมเป็นสาวพระถมะวัยแต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนกเธอก็จะมีลูกในวัยกลางคนถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกมาวัยแก่แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัยเป็นนว่าชานี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้นี่ก็มันดาญาโยงพุทธบริษัทหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไปได้โปรดทราบว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกันแต่เวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมากถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูกไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไม่จ้งตังใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ พอได้กินไข่ดะ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูก,ก,ลลกเป็ดบ้างก็เพิ่งทราบาว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีกใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่ไก่บ้างเกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมากปุตตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงรัดพระหองลูกหกคอ ถ้าเราไม่มีลูกแล้วก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎข้องกรรมถ้าลูกมาจากเทวดาถ้าลูกมาจากพรหมแล้วพ่อกับแม่มาจากเทวดาถ้ามาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกถ้าแม้จะมีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศึกษาให้การแนะนำจับจ่ายใช้สินมากขึ้นแ้่ก็มีความสุขเพราะลูกดีแต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดีเว่าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือผมถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์มารกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาไม่มีความดีพอที่จะส่งความดีไปได้สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้นพวกนี้จะเห็นว่าไม่ดีแล้วสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันพวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรมแล้วคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลกูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลกูกในความจริงข้อคู่ตัวผัวเมียและพนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิดและสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสีอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกทหไมเกิดขึ้นมาได้ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูกก็โปรโดทราบตามเรื่องนี้มองดูเวลาก็ใกล้จะจบปอนนิทานกันไปท่านนั้นหลายคงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนาพุทธ <c oughs> เวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พัง แล้วองค์เองก็ปล่อยพนิพานการปานิพานไม่ได้ร่างกายไปด้วยเอาความดีเกาะอาทิตสมาในกายไปท่านโพธิราชจกุม,มารก็ดีพระสงฆ์ท่านหลายเวลานั้นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือถ้าท่านบุกฟังท่านคิดว่าร่างกายกับท่านจะอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมถ้านคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก <c oughs> จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตายความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิคือเราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริอรยสงฆ์ด้วยปัญญาเพื่อความมั่นคงของความเคารพและจะทรงศินให้บริสุทธิ์คารวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างต่ำก็ศินห้า ถ้ามณเนรสินสิบพระสิน 7, าาสองร้อยยี่าบเจ็ดคารวะแต่สินแปดได้ก็ดีพระเรื่องของท่านแค่สินห้าก็พอในกําลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรมก็ดีเป็นแดนเต็มได้วยความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานต่นกําลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอากุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือวนเหลือแต่บุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติอย่างต่ำสวรรค์ยางกลางรูมโลกจิตสะอาดที่สดไปในพานกันแน่ชาตินี้เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนามังคลสมบูรณ์ผลผลขบัรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังจงหลับฝันฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดี